คิดถึงเอามาหาหน่อย แต่ฉันต้องดูบ้านนะแม่ของฉันไม่อยู่บ้าน
แต่พ่อกับ
และนี่คือคุณ เวลาที่คุณอยากมีความสามารถพิเศษกว่าคนอื่น และนี่คือการเรียนของคุณ เวลาที่คุณชนเพื่อนและแก้วน้ำของเพื่อนตก
You know why? You know why? 'Cause I'm a boss.
กูไปละ และนี่คือคุณ เวลาที่พ่อแม่ให้อยู่โรงเรียน และนี่คือเวลาที่บ้านคุณมีแต่กล้วย
Fuck watermelon. It's all about the banana now. I eat banana now. Sleep with banana now.
และนี่คือคนที่ติดเฟซ หยุดนี่คือการปล้น เดี๋ยวหยุดก่อน อัพลงเฟซ และนี่คือคุณเวลาที่ไม่ยอมรับหน้าหนาว
Coming.
และนี่คือคุณเวลาที่คุณอยากเรียนแบบเพลงดับสเต็ป
Do you want a bit of snow? Man.
และนี่คือคุณเวลาที่เพื่อนยืมปากกาแล้วลืมคืน เอามาคืนด้วย เฮ้ยคืนปากกายัง
My milkshake brings all the boys to the yard.
หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้กรุณากด subscribe ด้วยครับเพื่อดูคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ